ไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้ว ร้านโทรศัพท์ปิด ร้านโทรศัพท์ข้างบ้านนี่แหละ สวัสดีนะคะ นี่มาดูร้านโทรศัพท์แล้วก็ปิด แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ต เพราะว่าเราต้องจ่ายรายเดือนให้เขาเนาะ โทรเข้าโทรออกได้ แต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตทำไงดีวะ แล้วมันต้องติดต่องานด้วยนะ นี่มาดูร้าน ต้องใส่หน้ากากแบบนี้เลย วันนี้ที่เป็นวันที่มาดูร้าน อาทิตย์หนึ่งจะมาสองครั้งนะคะ ถ้าว่าคำว่าล็อกดาวน์นี่ต้องอย่าฝ่าฝืนเนาะ ขี้เกียจฝ่าฝืนล็อกดาวน์ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูรดน้ำต้นไม้ แล้วก็ตรวจ Heizung ตรวจความร้อนนะ จะเลือกเข้าหลังบ้านค่ะ นี่ข้างร้านนะ ข้างร้าน กิจการข้างร้าน เนี่ยเป็นข้างร้าน นี่บ้านอยู่ชั้นล่าง แต่ที่นี่เราจะไม่อยู่อาศัยนะ เป็นแค่ที่เลือกเข้าหลังบ้านดีกว่า นี่เราใส่หน้ากาก เนี่ยทางตรงเนี้ยที่มีหน้าร้อนจะมีดอกไม้ อีตาคนนั้นถอนรากถอนโคนออกหมดเลย ไม่รู้ปีนี้จะขึ้นไหม ไอ้ดอกฝิ่นน่ะ สีแดงๆอ่ะ แกถอนออกหมดเลย ไม่รู้ใครมาเอากระดาษ จะต้องกวาด อันนี้ผัก อันนี้เป็นหลังบ้าน หลังร้านนะคะ จอดรถได้นะ ร้านนี้ดีมาก เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีคุณพระคุณเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือน สวัสดีค่ะ เท่าที่รู้นะ ก็กลิ่นหอมอยู่เหมือนเดิม ร้านนี้นะ กลิ่นหอมหอม ไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรเลย เหม็นอับไม่มีเลยค่ะ โล่ง อากาศโล่ง อยู่สบาย นี่เข้ามาแล้วหลังร้าน แต่งตัวเนี่ยชอบชุดนี้มาก เอา มันจะมีที่คลุม ซื้อคุ้มมากเลย ไม่ถึง 10 ปี เสื้อตัวนี้ประมาณ 7 ปีได้ไหม ชอบมากเลย ใส่ตัวไหนกันหนาวได้จริง แต่ว่าตัวเนี้ยมันแบบยืดหยุ่น ยืดหยุ่นแล้วก็ทนความหนาว ช่วยเราได้เยอะเลย ถึงร้านละ หน้าหนาวเราจะปลดตู้เย็นออก เพราะตรงเนี้ยเหมือนแบบว่า เหมือนตู้เย็นเลยตรงเนี้ย ไม่มีความ ถ้าเมื่อก่อนถ้าเราอยู่เราถ้าหนาวจัดๆ เราจะเปิดอันนี้ แผ่นนี้แผ่นความทำความร้อน แต่นี่นะ เนี่ย มันเหมือนตู้เย็นเลย มันเย็นนะ หน้าหนาวนะ คุณหมอทั้งหลายนะ คุณทรพิษทรพลอยทั้งหลายนะ เขาจะไปซุกอยู่ข้างหน้า เขาไม่มานั่งตรงนี้กัน เขาหนาว หนาวเจี๊ยบ เดี๋ยว จะขอพักกล้องแค่นี้ก่อน พักแป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำก่อน ถึงร้านแล้วมาดูร้าน อ่ะ มาต่อกันเมื่อกี้เข้าห้องน้ำ <laughs> เลยพักวิดีโอไว้ เดี๋ยวจะต้องเข้าด้านใน อากาศเย็นมากด้านหลัง อันนี้เป็นหลังพักนะคะ เอาไว้ล้างชะล้างแก้ว ล้างถ้วยชา พักเที่ยงกินอาหารนะคะ ตรงนี้ในประตูนี้เข้าไปจะเป็นร้านห้องอาบน้ำซักเสื้อผ้าขนหนูซัก มีเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบแห้งนะคะ ถ้าหน้าร้อนเราจะไม่อบแห้ง ถ้าหน้าหนาวเราจะอบ อันนี้เป็นตู้ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ก็ไม่ นิสัยก็คือเราก็ไม่ได้เก็บอะไรไว้ในนี้หรอกค่ะ ก็มีแต่ว่าเวลามาทำงาน แต่ละคนก็รักษาถ้ามีพนักงานนะเขาก็จะเขียนชื่อแล้วก็เอากุญแจให้เขาล็อก1 2 3 4แล้วก็ของเราอันนึงถ้าของเราเราก็ล็อกเขาเรียกว่าล็อกเกอร์ตู้เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องถ้วยชามนะคะทำไมแม่บ้านไทยถึงมาแบบนี้ เพราะว่าจะบอกเลยค่ะ รีแพบเนี่ยทำไปก็รักรักรักที่ทำมาหากินตัวเองมาก พัดได้ขอบคุณที่ได้ทำมา ไม่เคยเสียใจอันนี้แว่นเวลาเราช่วงที่เขาลือว่าโควิดนะ มันระบาดมันจะเข้าสายตาเราก็ใช้แว่นนี้นะใส่ทำงาน <laughs> แล้วก็ปิดมาสเกอร์ด้วยนะ <laughs> ตลกนะสามีเอามา อันนี้จะเป็นพวกชาต้ม อันนี้ถั่วตอนไปเก็บก็ทุบกินวันละ2 อัน ใส่แว่นเท่ไหมล่ะ เท่นะ <laughs> เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในเลยนะคะ ข้างในนี้เป็นเราต้องปิดเพราะว่าด้านนอกไม่มีไฮซุ่งนะ ไฮซุ่งจะเสียบไฟตรงนี้มันจะเปลืองมากเอาเข้ามาปุ๊บนี่ด้านหลังนะ ด้านหลังร้านปุ๊บนี้คำว่าฟาเวเซนี่คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำห้องส้วมนะ นี่เปิดไฟนะให้เห็น ก็เป็นห้องน้ำล้างมือ มีที่ล้างมือห้องน้ำนะ ห้องน้ำดูกันดีๆนะคะ จะปิดไฟ แล้วก็ปิดนี่ เพราะว่าเปิดให้ความร้อน นี่ด้านหลัง หลังร้านนะ นี่ตู้เย็น นี่เครื่องใส่นวด ใส่ผ้านวดไทย ผ้าเช็ดมือค่ะ ผ้าเช็ดมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าชั้น อันนี้เข้ามาด้านในแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟนะ เปิดไฟก่อนนะครับ เปิดไฟก่อน เห็นไหม เปิดไฟ อันนี้ร้านนะ ร้านทำกิจการนวดไทยสปาค่ะ ปวดหลังปวดไหล่เข้ามากันที่นี่ ปวดหัวมา แต่ถ้าปวดหัวใจไม่ต้องมานะคะ นี่ นี่ เป็นผ้าขนหนู ผ้าถุง เห็นไหมคะ จะสังเกตได้ว่า ร้านนวดไทยน่ะ เราก็อนุรักษ์ผ้าไทย ผ้าไทยใช้ดี คือเขาไม่ซับน้ำมัน ไม่อมน้ำมัน <coughs> ผ้าถุงคุณยายบ้านเราน่ะ นี่ผ้าขนหนู อันนี้ผ้าขนหนู ผ้าห่ม โอ้ย ผ้าห่ม ช่วงหนาวๆ นี่ผ้าห่มซักหอม เดี๋ยวดมดิ หอมไหม หอม เชิญ ถ้ามีกลิ่นเห็ดเหม็นนะ เราจะไปซักอีก ซักสองรอบ ไม่เหม็น โอ้ good โอ้ good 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 โอเค ไม่เหม็น ไม่เหม็น กลิ่นหอม นี่ นี่ เดี๋ยวไปใส่หน้ากากก่อน ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากก่อนนะ Ja, ich bin so Natur. ปิด เอาหมวก <laughs> โอเค ไปด้านหน้า Ich zeig for my friend and my family. Hallo. Hallo, good friend, this my shop. What is working here? I think I come here working for Ban Thai Massage Engen. I have start for working about 2012. I have start for work here. Und dann nachher ich arbeite alleine. Manchmal arbeite zwei Personen, manchmal 2015 ich arbeite zwei, drei Personen, vier, drei. Und dann nachher ich arbeite zwei. Und dann nachher 2019 ich arbeite alleine. Ganz alleine. Aber okay, meine Kunden, Stammkunde war gut. Lieb, alles lieb. Dankeschön, ich kann nochmal sagen. Thank you. ขอบคุณค่ะ อันนี้ข้างใน นี่เสื้อเราเองอะ เสื้อเราเองเราต้องเอามาไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนาว นี่ข้างในนะ ข้างในค่ะ ข้างใน ข้างในนี่เป็นเรายกโต๊ะอันนี้มาไว้ <coughs> มันจะได้ไม่ชื้นมากเนาะ ข้างในนี่ไม่เปิดไฟนะ นี่อีกห้องหนึ่ง ความกว้างเหรอคะ ความยาวประมาณ2 เมตรครึ่ง กว้าง2 เมตรค่ะ ประมาณนี้หนึ่งเตียงนะคะ นวดน้ำมันใช้นวดน้ำมัน แล้วก็เดินไปด้านหน้านะคะ เดินไปด้านหน้า นี้เป็นเรารู้สึกเราชอบเพราะว่าเวลาเราทำงานเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งเคาน์เตอร์หรอก เราแค่นั่งเคาน์เตอร์ตอนที่เขามาซื้อ gift voucher หรือบัตรกำนัลนวดเท่านั้น แล้วมารับจองเป็นบางครั้ง เราก็เลยชอบตรงนี้ เราคิดว่าเขา good idea นะ เล็กๆ น่ารัก เราชอบ เราชอบตรงนี้เราก็เลยย้ายมาจัดตรงนี้ ให้มันอยู่มุมนี้มันถูกต้องแล้ว แล้ว <coughs> ด้านนี้ปกติ เก้าอี้นะคะ อากาศจะโล่งมีหน้าต่างรอบเลย <coughs> ความเย็นจะเร่งเย็นเนาะเร่งเย็นวันนี้มีเราไม่ได้อยู่เราก็เลยปิด <coughs> เปิดไฟหน่อย ไฟนี้ก็จะดับเองเมื่อถึงเวลานะ นี่หน้าต่างเห็นไหมคะ ไม่มีรถเลย เพื่อนบ้านเขาปิด เราจะมาลดต้นไม้นี่นี่ ทางวันเวค่ะ ทางวันเวมียายคนหนึ่งเดินมา คุณนายคนหนึ่งเรียกเขายายไม่ดีเนาะ เดี๋ยวเราก็จะจุดไฟไหว้พระ ตรงนี้นะคะเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้าน โอ้ย ดอกไม้เนี่ยนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลย เพียงแต่ใส่น้ำ ใส่น้ำน้ำที่สะอาดอย่าให้เน่า ออกดอกละที่นี่นะ ตรงนี้ก็เป็นที่ยึดว่าคนไทย อันนี้เป็นพระโชว์นะ ไม่ใช่มีอะไรแต่ว่าเนี่ยเป็นได้มาโอ้ซันตาคลอสเก็บซันตาคลอสแหละซันตาคลอส fertig Fertig นะ Ist Weihnacht vorbei bis wieder nächstes Jahr. Ich hoffe nächstes Jahr Santa Claus gibt mir gut. My shop can open. Santa Claus, bitte bring die Geschenk for me. My shop can open. Ich kann noch arbeiten normal. Ich kann wieder sehen, wieder Hallo, guten Tag für meine Kunden.
โอเค Bis nächstes Jahr ซานตาคลอส bye bye เก็บซานตาคลอสค่ะ เสร็จกันนี่เป็นประตูด้านหน้า ประตูเมืองนอกเขาก็จะไม่สวยอะไรมากมาย เพราะว่าบ้านหนาวไง บ้านหนาวต้องประตูบ้านต้องหนาเนี่ยนี่ไม่ได้เปิดเห็นไหมปิดไว้อ่ะเปิดให้ดู Ist zugemacht. This outside นะ นี่ข้างนอกค่ะ ข้างนอกนี่ ข้างนอก ก็ปิดม่าน บางทีถ้าเราเปิดม่าน เราปิดเราเช็ดกระจกดีๆ คนก็มาส่องส่องส่องแล้วมันก็เป็นรอยปากรอยนู่นรอยนี่ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องเก็บไว้หนักอันนี้ห้อง <coughs> รื้อออกหมดรื้อออกหมด เพราะว่า <coughs> โอ้อากาศหนาว เปิดเปิดหน่อย เปิดหน่อยแม่ <coughs> อากาศหนาว อากาศหนาว เริ่มถ้าคอติดขัดขัดนี่มันหนาวไง อันนี้พอประมาณสักปลายเดือนเราก็จะต้องเก็บ เก็บออก เราต้องเดินดูว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาทำยังไงกัน ถ้าชาวบ้านชาวเมืองเขาเก็บเราก็เก็บเหมือนกัน นี่เป็นห้อง เอ๊ะ ต้องเปิดไฟใช่ไหมเปิดไฟเนาะ มันมืดเนาะ นี่เป็นห้องนะ เปิดไฟ เปิดข้างในนะคะเปิดไฟแล้ว เปิดไฟแล้ว นี่ค่ะ นี่รื้อออกเห็นไหมรื้อเพราะอะไรคะ เพราะ ich mach alles weg. Weil schon November, Dezember, Januar. Wir kann nicht arbeiten. Geben geht, aber nicht alles genug. Nicht genug, weil kein Geld für mich bekommen, weil keine Arbeit. Was kann ich machen, wenn ich muss Haus bezahlen, Vermieter bezahlen, Food bezahlen, von Leben? Was kann ich machen? Und hab ich gekriegt von Helfen, aber ganz wenig. Vermieter auch nicht genug alle. Nicht genug. Ein bisschen, aber gut. Noch. Gut noch. Ich hab da noch. Ich muss sauber alles. ตรงนี้ต้องเก็บ เพราะว่าเราไม่ปูเตียงไว้รอ ไม่รอผีสางนางไม้ไม่รอ เราปูไว้ เรารื้อ เราไม่ปูเตียงแบบนั้น ถ้าปูเตียงอย่างนั้น ไม่ดี ต้องรื้อ พอสักพักหนึ่งเราค่อยมาเก็บ นี่ เดี๋ยวเราจะทำการ สิ่งเป็นมงคลให้กับตัวเอง หนึ่ง คือทำร้านให้สะอาด สอง ทำจิตใจตัวเองให้สะอาด สาม ทำดูแลสิ่งที่ควรทำ สี่ ทำความรับผิดชอบกับลูกค้า อย่าเห็นแก่ได้ อย่าเห็นแก่ได้กับลูกค้า หนึ่ง ถ้าเราไม่ได้รับนวดเขาก็อย่าคิดจะขายกุ้ยช่ายให้เขาเลย เพราะว่าขายกุ้ยช่ายให้เขาเมื่อไหร่เขาจะได้มานวด แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเหตุการณ์นั้นมันดีขึ้นหรือไม่ แล้วถ้าคุณขายไปคุณจะชดใช้เงินทองให้เขาหรือ ถ้าเขามาซื้อเราก็จงขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่เราจะติดต่อเขาได้ เราไม่คิดจะขายเลยเดือนธันวาน่ะ เราจะให้คนที่สนิทสนมกันมากๆ ถ้าเราเปิดขายเราก็ขายได้ตอนที่เขายังไม่ล็อกดาวน์นะ เราต้องมีความรับผิดชอบและซื่อสัตย์กับอาชีพของตัวเอง แล้วความซื่อสัตย์นั้นจะกินไม่หมดเลย อย่าเห็นแก่ได้นะคะ ต้องมีความรับผิดชอบซื่อสัตย์กับอาชีพการงานตัวเอง ความซื่อสัตย์กินได้นานมาก เราเชื่อ เพราะมันเกิดขึ้นทุกวัน โอเค บ่นแล้วบ่น <laughs> บ่นอีกแล้ว บ่น บ่น บ่นเรื่องจริงนะ เรื่องจริงกับอันนี้นะ นี่ อ้าว จะปิดแล้วนะ มันก็มีแค่นี้ละค่ะ อันเนี้ยนะ ถ้ามันเป็นที่นวดไทยนะ นวดไทย นวดไทย ใครปวดหลัง ปวดเอว ปวดไหล่เยอะๆ นวดไทยตรงนี้นะ แต่นวดน้ำมัน นวดรีแลกซ์ มันเป็นเตียงสูงๆ นะ ต่อไปจะเปลี่ยนทิศทาง สอนอย่างเดียว ขยายฝีมือให้ทุกคนเขาทำงานเป็น เราก็จะลาไปเกษียณแล้ว โอเค ยังไง ไม่รู้ว่ายาวเกินไปหรือเปล่าเนาะ ยังไงจะขอปิดกล้องแค่นี้ก่อนนะคะ ว่ามันจะยาวไปแล้ว 17 นาที เขาจะให้โหลดหรือเปล่า เดี๋ยวเช็คอีกที ถ้าไม่เป็นตาก็ไม่ถ่ายทอดหรอก หนาวนะเนี่ย ยังไงก็ที่พูดไปทั้งหมดทั้งสิ้น พูดจากความจริงใจและความรู้สึกที่ตัวเอง แล้วก็คิดว่าน่าจะถูกต้องอะค่ะ สิ่งที่เห็นก็เป็นสิ่งที่จริง ยังไงก็นี่แหละค่ะ จากถิ่นฐานบ้านเมืองตัวเองมาทำงานทำธุรกิจการค้า ช่วงเวลาที่ทำอยู่ส่วนตัวความคิดของส่วนตัวมือ10 นิ้ว เวลาที่ทำมาทุกวันเข้าปีที่6ละ แป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวจะ6 ปีแล้ว <laughs> ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่เคยผ่านมา แล้วก็ขอบคุณพี่วาดนะ ที่เคยให้ยื่นสิ่งนี้ให้ต่อกันมา สิ่งไหนที่ล่วงเกินไปหรือว่าเข้าใจผิดหรือไม่เข้าใจกันหรือติดขัดก็อนุโมทนาสาธุ ขอให้อย่าได้โกรธเคืองซึ่งกันและกันเลย น้องเมย์บ้านไทยขอขอบคุณทุกท่านพร้อมทั้งลูกค้าทุกคนในวันขึ้นปีใหม่นี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย